ยินดีต้อนรับสู่ช่อง POP_AudioBook นิยายเสียง ฟังเพลิน เรื่องเล่าเรื่องหลอน ก่อนรับฟังอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันนะจ๊ะ
หลังการหลอมจิตขั้นแรก หลินซูออกเดินทางสู่ป่ามายาแห่งหมอก เพื่อค้นหาสมุนไพร รากหมอกเงิน ซึ่งเป็นหัวใจของโอสถเงาเยือก ยาเปิดพลังจิตที่ทำให้ปราณภายในร่างคงที่และไม่แตกซ่าน เสียงลมเช้าแผ่วผ่านยอดไม้สูง แสงแรกของวันไหลรินราวเส้นไหมเหนือขอบผา ผืนป่ากว้างใหญ่ทอดยาวสุดสายตา หมอกขาวปกคลุมหนาทึบจนยากจะมองเห็นเส้นทาง ทุกก้าวที่หลินซูเหยียบลงบนผืนดิน ล้วนคล้ายเหยียบเข้าสู่แดนต้องห้าม ป่ามายาแห่งหมอก สถานที่ที่แม้เซียนยังไม่กล้าก้าว เสียงเขาพึมพำเบา สายตากวาดไปตามแนวหิน ปกคลุมด้วยไอสีเงิน พลังตราประสานจิตในอกเต้นแผ่ว เหมือนเตือนถึงบางสิ่งที่แฝงอยู่ในอากาศ หลินซูยกมือแตะตราบนหน้าอก แสงอ่อนสีน้ำเงินส่องลอดผ่านปลายนิ้ว ทันใดนั้น ลมเย็นพัดแรง หมอกหนาเริ่มหมุนวนอย่างไร้ทิศ เสียงคล้ายเด็กหัวเราะแว่วจากในพงไม้ ตามด้วยเสียงฝีเท้า แผ่วราวมีบางสิ่งเคลื่อนไหวอยู่รอบตัว เขาชักกระบี่ออกอย่างเงียบงัน คมกระบี่สะท้อนแสงจันทร์ที่ยังหลงเหลือจากราตรี ภูตหมอกหรือปีศาจในตำนานกันแน่ เสียงบางเบาเหมือนลมหายใจผ่านหู ผู้หลอมจิตใหม่ เจ้ามาช้าไปกว่าที่ควร คำพูดนั้นทำให้เขากระตุกกระบี่ขึ้น ทันใดแสงสีเงินพุ่งออกจากข้างหน้า เงาดำรูปร่างคล้ายหญิงสาว พุ่งผ่านในหมอก ก่อนแยกออกเป็นเงาเล็ก นับสิบกระจายล้อมรอบ หลินซูเหยียบหมอกเบาๆ แล้วดีดกายขึ้นสูง กระบี่ล่องหมอก เฉือน เสียงหวีดของคมกระบี่ดังขึ้นพร้อมกับการหมุนตัวหนึ่งรอบ ไอหมอกแตกกระจายออกเป็นเส้น คมกระบี่ตัดผ่านเงาทั้ง10ในคราเดียว แต่แทนที่เลือดจะกระเซ็น เงาทั้งหมดกลับแตกเป็นฝุ่นหมอกแล้วหายไป ทันใดนั้นความเย็นเฉียบแล่นเข้าสู่หลังคอ ด้านหลัง เขากระแทกเท้าหมุนตัว กระบี่ปะทะของแข็งแข็งแกร่งจนประกายไฟกระจาย เสียงโลหะกระทบดังระงม เงาสีดำสูงใหญ่เผยร่างในหมอก ร่างนั้นคืออสรพิษหมอกดำ สัตว์อสูรที่มีพิษและจิตหลอนในเวลาเดียวกัน มันแผ่เสียงคำราม ลำตัวขนาดเท่าต้นไม้ใหญ่ หมุนรัดอากาศ หลินซูถอยหลังหนึ่งก้าวตั้งหลัก คมกระบี่สะท้อนแสงในมือ เป้าฆ่าอสูรพิษนี้เพื่อนำแก่นหมอกมาสกัดโอสถงามเยือก อสรพิษพุ่งเข้าหา เสียงลมแตกดังก้อง หลินซูอาศัยชีพจรคมขั้นต้น เหยียบหมอกต้านแรง ลื่นตัวผ่านฟันอสูรเฉียดคอเพียงคืบ ในวินาทีนั้น เขาใช้ปลายนิ้วแตะตราประสานจิต แสงน้ำเงินแล่นผ่านเส้นชีพจรในร่าง เสียงกระบี่ดังขึ้นอีกครั้ง คมกระบี่แทงเข้ากลางเกล็ดสีดำของอสูร โลหิตเย็นกระเด็นใส่หน้า กลิ่นคาวลอยอบอวน ร่างของหลินซูถูกแรงตีกลับจนถอยไปสามก้าว ฝ่าเท้าแตกเลือดซึม เขากัดฟันแน่น หูอื้อไปชั่วขณะ แต่ไม่ยอมถอย มือซ้ายแตะพื้น ดึงเศษหญ้าหมอกเงินที่ถูกแรงอสูรกระแทกขึ้นมาไว้ในมือ มือขวาฟาดกระบี่อีกครั้ง กระบี่สะบั้นพิษ แสงสีเงินพุ่งเป็นเส้น เฉือนกลางลำตัวอสูร เสียงแตกดังสนั่น อสรพิษคำรามสุดเสียง ก่อนร่างมันแตกออกเป็นหมอกดำแผ่กระจาย ในใจกลางหมอกมีสิ่งหนึ่งเรืองแสงอยู่ แก่นหมอกดำ หลินซูทรุดเข่าลง หอบหายใจแรง เลือดซึมจากข้อมือและมุมปาก เขาใช้เศษผ้าพันบาดแผลไว้ในมือ มือขวาฟาดกระบี่อีกครั้ง กระบี่สะบั้นพิษ แสงสีเงินพุ่งเป็นเส้น เฉือนกลางลำตัวอสูร เสียงแตกดังสนั่น อสรพิษคำรามสุดเสียง ก่อนร่างมันแตกออกเป็นหมอกดำแผ่กระจาย ในใจกลางหมอกมีสิ่งหนึ่งเรืองแสงอยู่ แก่นหมอกดำ หลินซูทรุดเข่าลง หอบหายใจแรง เลือดซึมจากข้อมือและมุมปาก เขาใช้เศษผ้าพันบาดแผลไว้ในมือ ก่อนค่อยๆเอื้อมมือไปหยิบแก่นนั้นขึ้น แสงสีม่วงในมือสั่นระยิบ พลังหมอกนี้เย็นแต่ไม่ตาย นี่แหละหัวใจของโอสถเงาเยือก เขาเปิดถุงผ้า หยิบขวดโลหะออกมา ใช้มีดสั้น คว้านเนื้อหมอกที่เหลือ ตักสารพิษสีเทาเข้าขวด จากนั้นขูดผิวแก่นจนเหลือแต่แก่นใสกลาง แล้วหยอดยาป้องกันการระเหยลงไป ทุกขั้นตอนนิ่งราวการฝึกสมาธิ ไม่มีคำพูด มีเพียงเสียงหายใจของผู้รอด เมื่อหมอกรอบกายเริ่มจางลง หลินซูลุกขึ้นอีกครั้ง ร่างเขาเต็มไปด้วยเลือดและรอยแผล แต่สายตากลับสงบอย่างประหลาด ตราประสานจิตยังเต้นไม่สั่น ดี เขาเงยหน้ามองทิศเหนือ หมอกบางเปิดเผยให้เห็นเส้นทางลึกเข้าไปในหุบเขา เงาสีแดงไหววูบในหมอก คล้ายเปลวตาใครบางคนจับจ้องอยู่ หลินสู่กระชับกระบี่แน่น ถ้าเจ้าคิดตามมาก็จงมาด้วยใจพร้อม หมอกหนากลืนร่างเขาอีกครั้ง เหลือเพียงเสียงฝีเท้าที่หายลับเข้าไปในหุบลึก
หลังได้แก่นหมอกดำและรากหมอกเงิน คืนนี้ต้องหลอมโอสถเงาเยือกให้สำเร็จ มิฉะนั้น ชีพจรคมเส้นที่3จะปิดลงเองภายในหนึ่งชั่วยาม โพรงหินกลางหุบมืดชื้น ลมหนาวเลียผนังหินเป็นระยะ เสียงแหบต่ำคล้ายใครสูดลมหายใจในความมืด กองไฟเล็กๆ ลุกพรึบพรับ เงาเปลวไหวไปตามผิวหน้าที่มีรอยเลือดและฝุ่นดินของหลินซู เป้าของคืนนี้มีเพียงหนึ่ง กลั่นโอสถเงาเยือกให้ได้ ก่อนที่พิษในแก่นจะตีกลับกลืนจิต เขาวางแก่นหมอกดำบนหินบดยา แสงม่วงเย็นสั่นริ้วเหมือนกำลังหายใจเอง มีดกระดูกอสูรเฉือนผิวแก่นเป็นวงกลมบางๆ เสียงขรูดดังครืดช้าๆ เขาคว้านแก่นจากกลางชิ้น ขูดเยื่อพิษชั้นนอกด้วยคมมีดหนึ่งชั้นบาง วางแก่นบนตะแกรงเงิน ก่างผ้าหมอกชุ่มน้ำเงาคลุม กักควันพิษ นับก้าวใจเต้น พลิกแก่นผึ่งลมเย็นสามลมหายใจ แล้วหยอดน้ำยาควบพิษสองหยด เมื่อเนื้อแก่นนิ่ง เขาจึงบดรากหมอกเงินให้แตกเป็นเกล็ดขาว เทรวมลงกระทะเหล็กใบเตี้ย ไอเย็นลอยจากกระทะเผชิญเปลวไฟอุ่น เสียง ติ๋ง ติ๋ง ของหยดน้ำหมอกกระทบผิวเหล็กดังชัด ลมหายใจเขายาวและช้า ตราประสานจิตอุ่นอยู่กลางอก คุมไฟ คุมหมอก คุมใจ จู่ๆควันในกระทะกลับเปลี่ยนสี จากขาวเป็นเขียวเข้ม เสียงสู้ ดังลั่น หมอกพิษพุ่งสวนจากขอบกระทะ ครึ่งคืบจะเข้าปะทะใบหน้า เขาเอนตัวหนึ่งคืบ เฉียดแก้ม ฟันคมเฉียงลงที่ขอบหมอกครึ่งวง ตัดกระแสให้แตกเป็นสองแฉก ก่อนปัดออกซ้ายหนึ่งก้าวครึ่ง คมกระบี่เฉือนอากาศแหลมสั้น หมอกพิษแยกออกและสลายปลายเปลวไฟ ช้าไปเพียงครึ่งลมหายใจ คงถูกกลืนจิต เขาพึมพำ ดวงตายังนิ่ง เขาหยดเลือดของตนลงในโอสถหนึ่งหยด เลือดแดงหลอมเป็นเส้นบางในหมอกเงิน ให้ยาจดจำเจตจำนงของข้า เสียงต่ำดังกลางโพรงหิน เปรี้ยง หมอกในกระทะระเบิดเป็นวงไอเย็นสัดเข้าหน้า ผิวแสบร้อนเหมือนมีไฟกัดจากใต้ผิว คอแห้งแสบ ทุกกลืนน้ำลายมีรสเหล็ก มือขวาชาไล่ขึ้นถึงข้อมือ หูอื้อพร่าจนได้ยินแต่เสียงชีพจร ตุบ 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 พิษขึ้นใจแล้ว หลินซูทรุดนั่ง ข่มลมหายใจให้สั้นและถี่ เขายกมือประกบตรงกลางอก เพลิงสีน้ำเงินจางๆ ลุกจากฝ่ามือ แทรกตามเส้นปราณ เพลิงเงา ควันดำบางๆ ผุดจากรูขุมขน กลิ่นพิษไหม้ขละคลุ้ง เขาหลับตา กัดกรามแน่น อยู่กับไฟ อยู่กับลม อยู่กับเจ็บ ครึ่งชั่วโมงผ่านไป เปลวไฟดับลง ทิ้งเพียงควันบางๆเหนือผิวกาย หลอดเสียงยังแห้งแสบ แต่น้ำเสียงกลับสงบ พิษไม่กัดใจอีก เขาพึมพำ โอสถในกระทะกลายเป็นน้ำข้นสีเงินนวลสุกใส เขายกขึ้นจรดริมฝีปาก ดื่มช้าๆ ความเย็นแล่นไหลจากลิ้นสู่ทรวงอก ก่อนระเบิดเป็นกระแสใสทั่วร่าง ตราประสานจิตเรืองขึ้นหนึ่งวาบ เสียงกระบี่ในจิตดังยาว แล้วนิ่ง เขาหลับตาฟังลมหายใจตัวเอง ชีพจรคมเส้นที่3เปิดแล้ว นิ้วมือขวายังชา ครึ่งชั่วโมง เขาจิบชารากหมอกเงินอุ่น3อึก ทาผงหินเย็นที่ข้อมือหนึ่งชั้นบาง อาการทุเลาลงทีละน้อย สติกลับรวมเป็นเส้นเดียว ลมหยุดกระทันหาย เงียบจนได้ยินเสียงเถ้าถ่านร่วง เหนือปากโพรง เงาเส้นหนึ่งบางเฉียบลากผ่านพื้นหิน ทิ้งกลิ่นควันเย็นเหมือนเหล็กฝนใหม่ เสียงกระซิบบิดเบี้ยวลอดเข้ามา เลือดผู้หลอมจิต ย่อมหวานกว่ายา ไกลออกไป ดวงตาคู่หนึ่งแรงวาบ แล้วดับ เหมือนรอยยิ้มในความมืด หลินซูยืนขึ้น กระชับกระบี่ แสงไฟสุดท้ายสะท้อนคมเหล็ก หากตามมาก็เข้ามาในลมหายใจของข้า หมอกจากปากโพรงไหลย้อนเข้าเหมือนทะเลกำลังหายใจ เงาเคลื่อนช้าๆรอบวงไฟ เขาก้าวหนึ่ง เบาแต่หนักเท่าโลก
หมอกค่ำปกคลุมลึกจนแสงจันทร์ไม่อาจลอด เสียงสายลมลากผ่านซอกเขาเย็นเยือก บนลานดินหินแห้ง หลินซูยืนหลับกา ปลายผมเปียกชื้นแนบข้างแก้ม เสียงหัวใจเต้นช้าและหนัก ราวระฆังเหล็กในหุบเขา หลังการหลอมจิตขั้นแรก ชีพจรคมในกายเริ่มคงตัว แต่แรงสะท้อนยังหลงเหลือ ความชาแผ่วแล่นจากมือขวาถึงต้นแขนทุกครั้งที่กระแสพลังหมุน คืนนี้เขาจำต้องทดสอบให้แน่ ว่าร่างที่ผ่านพิษหมอกเราเสถียรพอจะต่อสู้ได้หรือไม่ เขาค่อยสูดลมหายใจลึก กลิ่นหมอกเย็นขมผสมเหล็กจางๆเข้าจมูก ลมหายใจหนึ่ง สอง สาม ลมหยุดนิ่งกลางอก เสียงฝีเท้าเงียบ แต่สายลมทางขวามือกลับเบี่ยงขึ้นเพียงครึ่งนิ้ว รอยเคลื่อนไหวในหมอกที่คนทั่วไตไม่รู้สึก ไม่ใช่สัตว์ธรรมดา เขาคิดในใจ นิ้วโป้งแตกสันกระบี่ คมเย็นสะท้านปลายนิ้ว หมอกตรงหน้ากระเพื่อมเล็กน้อย เหมือนคลื่นน้ำปะทะหิน แล้วมันก็มาถึง เสียงข่วนหินสั้นๆ ดังกรอด หนอนหมอกยาวเท่าท่อนแขนพ่นควันพิษออกจากปาก ผิวมันสีเงินหม่น ลื่นเหมือนเหล็กละลาย แววตาหลินซูนิ่งราวผิวน้ำในพายุ เขาขยับเท้าซ้ายหนึ่งก้าวครึ่ง กระบี่ในมือขวาชี้เฉียงขึ้น5 องศา ลองดูว่าความนิ่งของข้าจะตัดพิษของเจ้าได้หรือไม่ เสียงสายลมแหวกดังหวือ คมกระบี่เฉือนหมอกพ่นเสียงเหมือนโลหะเสียด หนอนหมอกกระโดดสวนเข้าใส่ ควันพิษปะทะคมเกิดประกายสีเขียวปนเทา หลินซูหมุนข้อมือหนึ่งรอบ บิดคมเฉียงขึ้น กระบี่ฟันเฉียงทะแยงจากสายล่างขึ้นขวาบน เลือดหนอนกระเซ็นเป็นฝอยเรืองแสง แต่มันยังไม่ตาย ร่างมันแยกเป็นสอง ขยับเลื้อยเข้ามาอีก หลินซูขยับถอยสองก้าวสั้น วาดกระบี่วนรอบตัวเป็นวงกลม เสียงคมปะทะหมอกดังก้องระรัว หมอกด้านหลังระเบิดออกเป็นลิ่มแสง เงาหนอนถูกดูดเข้าในวงพลังแล้วแยกออกเป็นผง เขาค้อมตัวลงตรวจดูพื้น เกล็ดบางเท่ากระดาษหล่นอยู่3ชิ้น ส่องแสงเขียวอ่อน นี่แหละแก่นพิษหมอกแท้ หลินซูถอดขวดแก้วคอเรียวจากเอว ใช้ปลายกระบี่เขี่ยเกล็ดเข้าขวด เติมน้ำยาสกัดจากหญ้าอัคคีขาวลงหนึ่งหยด ควันสีเขียวพลันเปลี่ยนเป็นเงินใส ใช้ขัดโลหะในกระแสปราณได้ เขาพึมพำเบาๆทว่าความนิ่งของเขาไม่อยู่ได้นาน เสียงครืนดังขึ้นจากด้านหลัง พื้นดินสั่นคลอน หมอกหมุนตัวเป็นเกลียว หนอนหมอกตัวแม่โผล่จากหลืบหิน ลำตัวยาวเท่าคน10คนต่อกัน มันแผดเสียงต่ำพ่นพิษเหมือนคลื่นโลหิต หลินซูหมุนตัวกลับ คมกระบี่เฉือนแนวลม พลังปราณในร่างสะท้อนผ่านเส้นที่3ของชีพจรคม แสงกระบี่สีเงินพลันกลายเป็นเปลวบางรอบตัว เขาก้าวขึ้น3ก้าวในหนึ่งลมหายใจ แทงตรงเข้าช่องตากลางของมัน หนอนคำรามเสียงแตกกระจายสะท้อนหมอกทั้งหุบ พิษพ่นออกมาอีกระลอกตรงหน้า เขายกมือซ้ายตั้งค่ายเงา ม้วนหมอกกลับ ควันพิษหมุนกลับเข้าตัวมันเอง เสียงปั้งดังสนั่น หมอกแตกเหมือนฟ้าผ่า หลินสู่พุ่งเข้าซ้ำ กระบี่แทงเข้ากลางอกหนอนหมอกแม่จนทะลุอีกฝั่ง เลือดพิษไหลรินลงบนพื้นกลายเป็นไอเย็นจัด เขาถอยหนึ่งก้าวปล่อยให้ร่างมันทรุดลงอย่างเชื่องช้า ลมหายใจในอกแรง มือขวาชากลับมาอีกครั้ง แต่แววตายังนิ่ง เขาค่อยๆ คว้านเนื้อจากอกหนอนหมอก ส่วนที่สีเงินจางที่สุด แก่นหมอกโลหิต ชิ้นเล็กเท่ากำปั้น ชิ้นนี้จะใช้กลั่นโอสถโลหิตคืนเงา เพื่อเสริมปราณจิต เลือดของมันมีพิษสูง หากไม่ลวกด้วยไฟเงาจะกัดเนื้อทันที หลินซูหยิบคบเพลิงจากหลังเอว จุดเพลิงสีเงินขึ้น ใช้คีมเหล็กหนีบแก่นวางเหนือไฟ ควันดำลอยคลุ้งส่งกลิ่นแหลมเหมือนเหล็กไหม้ เขารอจนควันจาง แล้วหยอดยาน้ำคายลมลงสองหยด เสียงดังฉี่เบาๆ แก่นเงินเปลี่ยนเป็นสีเทาเข้ม เย็นราวน้ำแข็ง เขารอจนควันจาง แล้วหยอดยาน้ำคายลมลงสองหยด เสียงดังฉี่เบาๆ แก่นเงินเปลี่ยนเป็นสีเทาเข้ม เย็นราวน้ำแข็ง เขาท้ายกลับมาเก็บแก่นใส่กล่องไม้แกะรายกระบี่ นั่งลงกลางลานหมอกที่เพิ่งสงบ เสียงลมหอบของตนยังดังก้องในอก นิ้วมือขวายังชา ปลายเล็บมีสีเลือดแห้ง แต่สายตาเขายังส่องตรง หมอกด้านหน้าเริ่มหมุนอีกครั้ง เสียงขลุ่ยโลหิตแว่วสามจังหวะแล้วขาดลง
ลมเย็นเปลี่ยนทิศพาเอากลิ่นเลือดเก่ามาแตะปลายจมูก ผู้สวมหน้ากากเงิน เขากระซิบคมกระบี่สะท้อนแสงจันทร์ดุจตาอสูรในเงาหมอก คืนนี้ยังไม่จบ และเส้นทางของเขากำลังจะพาไปถึงลานหินพระจันทร์
เสียงลมเหนือผาหมอกยังคงคลางเบา หลินซูเดินอย่างระมัดระวัง ลมหายใจทุกจังหวะยังแผ่วไหว หมอกหนาเย็นจนซึมเข้ากระดูก เสียงฝีเท้าเขาเบาจนแทบกลืนไปกับลมหอบ ข้างหน้าคือลานหินรูปพระจันทร์ จุดหมายแห่งการทดสอบใหม่ รอยเงาบนพื้นส่องแสงเงินซีดราวเลือดที่เจือด้วยน้ำแข็ง เขาหยุด หลับตา ลมหายใจข้างในสั่นเบาๆ จากผลเส้นชีพจรคมเส้นที่3ที่เพิ่งเปิด ชั่วขณะนั้น เขารู้ได้เลย พลังในร่างราวเพลิงที่ถูกขังในถ้ำพร้อมปะทุ หากใช้ผิดเพียงครึ่งลมหายใจ ก็อาจระเบิดเผาร่างตนเองเป็นเถ้า คืนนี้จะรู้ว่าข้าสามารถควบคุมมันได้จริงหรือไม่ เสียงเขาเบาเหมือนคำอธิษฐาน ควันหมอกข้างหน้าเริ่มเคลื่อนไหว เสียงขลุ่ยโลหิตแผ่วสามจังหวะดังมาจากลึกในหมอก ผู้สวมหน้ากากเงินค่อยๆเดินออกมาจากเงา เสื้อคลุมสีเทาเข้มปลิวเบา ดวงตาหลังหน้ากากแววเย็นชืด เจ้ามาช้า น้ำเสียงเยียบเหมือนเหล็กกระทบหิน เส้นทางของผู้คืนภพไม่เคยเร็วไปกว่าความตาย หลินซูตอบ ทั้งสองไม่ขยับ เพียงลมเย็นที่พัดผ่าน กลายเป็นสัญญาณเริ่มศึก เสียงแรกคือเสียงโลหะตัดอากาศ เส้นโลหิตสีเงินสามเส้น พุ่งเข้าหาเขา หลินซูเอนไหล่ซ้ายสองคืบ ยกคมขึ้นเฉียงรับ ประกายไฟแตกกระจายราวดวงดาวตกกระทบหมอก เขาหมุนตัว ครึ่งก้าว ปัดคมกลับ เสี้ยวจันทร์ลวนฟ้า เส้นโลหิตขาดวาบ กลิ่นเลือดและเหล็กผสมกันลอยกรุ่น ผู้สวมหน้ากากเงินยังยืนนิ่ง แต่พื้นหินใต้เท้าแตกแยกเป็นวงคลื่น เจ้าคือผู้ทำให้หนอนหมอกสิ้นสูญงั้นหรือ ข้าทำในสิ่งที่จำเป็น เงาเบื้องหลังผู้สวมหน้ากากแยกออกเป็นเงาร่างอีกสอง ทั้งคู่ถือคมสั้นเหมือนกัน สะท้อนแสงจันทร์คล้ายกันทุกอย่าง หลินซูถอยสามก้าวสั้น นิ้วกลางแตะปลายกระบี่ พลังปราณในร่างหมุนกลับจากหลังไปหน้า กระบี่สะท้อนแสงกลายเป็นสีเงินคล้ำ เสียงกระบี่ฟาดเข้ากับเงาแรก ฟึบ เงานั้นแหว่งหาย แต่แทนที่จะสลาย กลับพุ่งทะลุไปด้านหลังของเขา ผู้สวมหน้ากากเงินตัวจริงอยู่ตรงนั้น คมสั้นชี้มาที่ลำคอของหลินซู เจ้าช้าไปครึ่งลมหายใจ แต่เขายิ้ม พอแล้วสำหรับข้า กระบี่ในมือหมุนกลับอย่างรวดเร็ว แสงสีเงินเฉือนหมอกเสียงดัง ฉับ โลหิตสีดำทะลักจากช่องว่างระหว่างหน้ากาก ผู้สวมหน้ากากเงินเซถอยหนึ่งก้าวครึ่ง ก่อนจะหัวเราะเบาๆ เจ้าก็ยังใช้จิตแห่งกระบี่เดิม เหมือนในตำนานจริงๆ คมกระบี่ในมือหลินซูยังคงสั่นเบา มือขวาชากลับมาอีกครั้ง เขาหายใจแรงสะท้อนกับแผ่นอก แต่ในดวงตาไม่มีความหวั่นไหว
เหลือเพียงแสงของความแน่วแน่ เขาจะไม่ยอมให้เงาแห่งความทรยศในอดีต กลืนข้าซ้ำอีก เขายกคมขึ้น สะท้อนจันทร์เต็มดวงที่เริ่มโผล่พ้นหมอก ในแสงนั้น เขาเห็นภาพเงาจางของเทพกระบี่อุ้ยเฉินในอดีตชาติ ภาพชายชุดขาวในสงครามบนผาสิ้นฟ้า เสียงกระบี่ฟาดกับสายฟ้า ภาพนั้นซ้อนกับตัวเขาในยามนี้ เด็กหนุ่มผู้มีดวงตาแน่วแน่เท่ากันทุกประการหนึ่งกระบี่เพื่อปกป้อม หนึ่งเพื่อฝืนฟ้า แต่ครั้งนี้ข้าจะใช้มันเพื่อสร้างเส้นทางของข้าเอง ผู้สวมหน้ากากเงินยังยืนนิ่ง โลหิตค่อยๆไหลลงขอบปากหน้ากาก แต่แทนที่จะล้ม เขากลับเอื้อมมือขึ้น ปลดหน้ากากออก เผลอใบหน้าผอมซีดของหญิงสาวผู้หนึ่ง ดวงตาเธอขุ่นมัวแต่สงบ ท่านยังเหมือนเดิม หลินซูชะงัก กลิ่นเหล็กในอากาศเหมือนหายไปในชั่ววินาที เสียงหัวใจเต้นแรงจนได้ยินชัดในความเงียบ เจ้าคือเมิ่งหลาน ข้าเคยเป็นเช่นนั้น แต่ตอนนี้ข้าเป็นเพียงเงาแห่งตราประสานจิตที่ถูกสั่งให้ทดสอบเต้า เธอยิ้มเบาๆ จงเดินต่อไปเถิด เส้นทางของผู้คืนภพไม่มีใครชี้นำได้อีก ร่างเธอแตกเป็นหมอกเงินค่อยๆลอยหายไป เหลือเพียงหน้ากากเงินที่หล่นลงตรงหน้าเขา หลินซูยืนนิ่ง มือกำหน้ากากไว้แน่น แสงจันทร์ส่องผ่านรอยร้าวบนหน้ากากเป็นเส้นเหมือนน้ำตา เขามองมันเนิ่นนานก่อนเอ่ยเสียงเบา แม้ความทรงจำจะเลือน แต่คำสาบานยังอยู่ เขาเสียบหน้ากากนั้นไว้ข้างฝักกระบี่ หมอกบนฟ้ากระเพื่อมอีกครั้งราวเปิดทาง กลิ่นควันเหล็กคละคลุ้ลานหินค่อยๆ สว่างขึ้น เผยตราเงาจันทร์ดับสลักไว้ตรงกลาง
เสียงลมครวญเบา เหมือนเสียงร่ำไห้ของฟ้า หมอกหนาทึบจนแสงจันทร์ก็ไม่อาจลอด หลินซูยืนอยู่กลางลานหิน รอยเลือดจากศึกเมื่อครู่ยังไม่แห้ง หน้ากากเงินร้าวในมือ สะท้อนแสงซีดกลับเข้าดวงตา สายตานิ่งลึกเหมือนคนที่เพิ่งเห็นขอบเขตของตนเองอีกครั้ง ลมหายใจแผ่วเบา เหมือนเสียงหมอกขยับตัวในราตรี รอยสลักรูปจันทร์ครึ่งดวงกลางลานเริ่มเรืองแสง แสงสีเงินไหลเป็นเส้น เสียงระฆังโลหิตดังจากใต้ดิน ตุงงง ลมรอบตัวเย็นยะเยือก ความรู้สึกแปลบแล่นจากฝ่าเท้าขึ้นถึงกระดูกสันหลัง เขารู้ได้ทันทีว่า นี่คือ ประตูจันดับ ช่องทางระหว่างโลกภายในกับโลกจิต ผู้ที่เปิดมันได้เท่านั้น จึงจะหลอมตราประสานจิตได้สมบูรณ์ ครั้งหนึ่ง ในอดีตชาติ เขาเคยผ่านมันไป แต่แลกด้วยเลือดและความทรยศ ครั้งนี้เขาจะไม่ยอมให้มันกลืนเขาอีก ข้าจะไม่ให้ประตูนี้กลืนข้าที่ครั้ง เสียงพูดของเขาเบา แต่แน่วแน่พอจะทำให้หมอกสั่นคลอน เขาก้าวเข้าใกล้รอยสลักทีละก้าว แสงจันทร์สะท้อนเข้าดวงตา
ม่านหมอกบางเริ่มห่อหุ้มร่างเขาไว้ทั้งสิ้น เสียงหัวเราะเบาๆ ดังมาจากอีกฟาก เจ้ากลับมาอีกครั้งสินะ เทพกระบี่ผู้สิ้นชื่อ หลินซูชะงัก เสียงนั้นคุ้นเคยจนหัวใจสั่น ภาพร่างสูงในชุดขาวปรากฏกลางหมอก กระบี่ในมือคือเล่มเดียวกับที่เคยแทงทะลุหัวใจเขาในอดีต ศิษย์พี่ เขาพึมพำ หรือเจ้าจะยังคงเป็นเพียงเงาในอดีต เงาหรือคนจริงต่างกันอย่างไร เมื่อมันอยู่ในใจเจ้าเอง แสงเงินระเบิด เงานั้นพุ่งเข้าหาเขา เสียงโลหะกระแทกโลหะดังเช่ง แรงปะทะหนักจนปลายนิ้วชา เขาถอยหลังหนึ่งก้าวหมุนตัวกลับ ปลายกระบี่เฉียงขึ้นเฉียดกลางอกศัตรู จันชิงคมที่ห้าขาดใจในเงา แสงฟาดสว่างไปครึ่งลาน หมอกกระจายจนเหมือนมีฟ้าผ่า เงาร่างนั้นกลับไม่หาย กลับชักกระบี่อีกเล่มขึ้นจู่โจมซ้ำ หลินซูรับแรงเต็มมือ เลือดจากแผลที่ไหล่ขวาไหลรินลงปลายแขน นี่คือราคาของความลังเล เงานั้นพูดเย็นชา เจ้ามิได้กลัวตาย แต่กลัวความทรงจำของตนเองต่างหาก เสียงหัวใจเขาเต้นแรงขึ้นเรื่อยๆ เขาถอยครึ่งก้าว หยุดนิ่งกลางหมอก หลับตา ใช่ ข้ากลัว แต่ข้าก็เลือกเผชิญมัน เขายกกระบี่แนวอก เลือดหยดลงบนคมกระบี่ เลือดนี้คือชีวิตใหม่ของข้ามิใช่ความพ่ายแพ้ คมกระบี่ส่องแสงแดงเงิน เสียงหมอกแตกดังฟึบ เงาร่างนั้นแหวกออกมาครั้งสุดท้าย ดวงตาไม่เต็มไปด้วยโทสะอีก แต่มีแววสงบ เจ้าทำได้แล้ว เจ้าเผชิญเงาของตน เสียงนั้นแผ่วลง ก่อนสลายไปในหมอก เหลือเพียงเศษแสงเงิน กลายเป็นตราจันดับลอยกลางอากาศ แสงนั้นแทรกเข้าสู่ร่างหลินซูผ่านเส้นชีพจรคมทั้งสาม เสียงระฆังภายในใจดังต่อเนื่องจนกลายเป็นคลื่นพลัง มือที่เคยชาเริ่มคลาย ลมหายใจกลับมาเป็นจังหวะมั่นคง ตราประสานจิต ครบแล้วครึ่งหนึ่ง เขาพึมพำเบาๆ ก่อนนั่งลงกลางลาน หน้ากากเงินร้าววางอยู่ข้างตัว เงาอดีตยังไม่จากไป แต่หัวใจในอกตอนนี้ นิ่งเหมือนผืนน้ำที่ไม่สะท้อนแสงใดอีก เสียงแตกของหินดังขึ้นจากเบื้องหลัง ผืนลานเริ่มสั่น ลมเย็นกลับกลายเป็นร้อน หมอกถอยร่นราวกับมีบางสิ่งสูดกลืนมันเข้าไป จากรอยแยกกลางลาน เปลวไฟสีดำผวยพุ่งขึ้นสูง ภายในเปลวไฟนั้นปรากฏกระบี่เล่มหนึ่ง คมของมันไม่สะท้อนแสง แต่กลืนทุกแสงเข้าไป หลินซูลืมตา ดวงตาเปล่งแสงเยือก กระบี่นั้นใช่แล้ว กระบี่แห่งคำสาปฟ้า เสียงคำรามต่ำดังขึ้นใต้ผืนดิน ลมหมอกหมุนเวียนรอบลานราวปีศาจฟ้ากำลังตื่น
อย่าลืมช่วยกดไลค์ กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ